ตกกระแหครับ ริมกระชัง ตกกระแหริมกระชัง คือจังหวะจ้วงเอาจ้วงเอาครับจังหวะนี้ ฝีมือโปรแจ๊บ ชั่วโมงหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบโลครับ หยอดช่องระหว่างกระชัง
เอา
แป๊กแป๊กแป๊ก เชือกยาวไปเชือกคืบเดียวพอ ยาวไป ได้ละ อือหือตัวนี้ใหญ่ครับ สี่ตัวโลอ่ะ ได้ละได้ละได้ละ ช่วงกระแหทอง นี่ไม่มีเวลาใส่กระชังครับ นี่ต้องโยนใส่ไว้ เพราะว่าเดี๋ยวฝูงปลาจะหนี ถ้าเกิดใส่กระชังมันจะเสียเวลาโยนใส่ไว้แล้วก็เดินตักแป๊บเดียว แต่วันนี้มีปลาฝูงเดียวครับ เดินเลาะดู ฝูงนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบโล กระแหทองแม่น้ำเจ้าพระยา ได้แล้วได้แล้ว
ความสมบูรณ์แม่น้ำเจ้าพระยา
อืม แม่น้ำนี่ความอุดมสมบูรณ์ครับ ปลาเยอะ นี่สิบโลแล้วมั้ง ที่ได้เนี่ยน่าจะหลักสิบแล้วแหละ สี่ตัวโล มันมันมีฝูงเดียวพี่เลาะดูทางโน้นไม่ไม่เห็นฝูงเลย
เอา
ขยับก็ไม่ได้กลัวฝูงมันแตก
เหมือนมันใกล้จะแตกแล้วล่ะ
เห็นละ
อือฮึ
ถ้ามีฝูงไหนจะได้ยินเสียงมันดูดน้ำดังจ๊อบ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 เนี่ย ได้ละได้ละได้ละ
ตัวเล็กตัวน้อย
เอาทุกไซส์เราสายปลาร้าสายปลาเค็ม ไม่เน้น <laughs> ไม่เสียเที่ยว ที่มา
ปลาคัดไซส์
อืม ไม่เสียเที่ยวที่ ที่มีโอกาสมาตก แพ หนองเกนกระชังเลี้ยงปลาครับเป็นกระชังเลี้ยงปลาหนองเกนครับ นานๆก็จะมีโอกาสมา นานๆก็จะว่างตรงกันมา วันนี้จะฝูงกระแหทองก็จะ เหมือนจะมีฝูงเดียวด้วยแหละ ค่อยๆนั่งตกเอา เพราะว่าเดี๋ยวมันแตกฝูง หาฝูงอื่นไม่เจอละ ปกติก็จะมีเต็มแหละตรงนี้เจอฝูงเดียว ได้ได้แล้ว ดูมุมนี้ดูมุมนี้ สิบกว่าโลแล้ว สิบกว่าโลแล้วครับ นี่ ประมาณยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เอาอีกแล้ว นี่ห้านาทีครึ่งแล้วเนี่ย ตก จับเวลาไปเรื่อยๆครับ
โอ้
อืมหลุดหลุดหลุด
ปากฉีก
ปักฉีกฉีกตัวเบ็ดจะคมหน่อย อันนี้ใช้เบ็ดเบอร์สามของ อิเซมาหน้าบิดของมารุเกียวใช่ไหม ซองเขียวครับอิเซมาหน้าบิดมารุเกียว พลิ้วหน่อยคมหน่อยแข็งแรง แข็งแรงกว่าจีนุ ใส่ว่าพลิ้วคม ก็จะมีรุ่นจีนุรุ่นอะไรแต่เลือกใช้รุ่นนี้ เพราะมันมัดง่ายสุดครับ ว่าหน้ามันบิด บิดรับ อ้าออกง้างออกรับ รับ ปลาเข้ามาชาร์จเหยื่อพอดี ได้ละ ตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ ดูฝ่ามือเนี่ย คนตกนี่สูงเท่าไหร่ร้อยแปดสิบได้ไหมแก๊ส
ฮะ
สูงร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยแปดสิบ
ใคร
แก๊สอะ
ทำไม
สูงเท่าไหร่
ร้อยแปดห้า
ร้อยแปดห้าดูที่ฝ่ามือเท่าไหร่เมื่อกี้เกือบเท่าฝ่ามือมันเนี่ย
นอก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้อ้วนตึบเลยเฮ้ย ยังมีไหม เริ่มละ เริ่มจะมันละแก๊สครับ เอาละ ปึ๊บ อืมเหยื่อหลุดเหยื่อหลุด ต้องไปดูเลาะ